มีอีกหลายมุมมองนะครับ ที่ ชีวิตคนไทยต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับ หรือก้มลงกราบเท้าเพื่อที่จะได้เม็ดเงินมา ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนมเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะครับ อย่าไปมองว่าเขาเป็นตัวปัญหาในสังคมนะครับเพราะไม่มีใครอยากมานั่งขอทานแบบนี้ การที่เขามานั่งขอทานอาจจะเกิดจาก ความผิดพลาดนะครับ แล้วก็มันก็มีเหตุและผลในตัวของมันนะครับ การทรมานคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ เมื่อรู้ว่าทรมานคนแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีก็อย่าไปทำนะครับ เพราะการกระทำ ของพวกคุณที่ไปทรมานเขา ไปทำให้เขาอดข้าวอดน้ำ ไปทำให้เขาใช้ชีวิตลำบาก มันก็เท่ากับเป็นการประกาศหรือ บอกถึงลักษณะนิสัยพฤติกรรมของตัวพวกคุณกันเองนะครับว่าพวกคุณ มีลักษณะนิสัยใจคอยังไงมีจิตใจ ที่ รู้ดีรู้ไม่ดี รู้ชั่วรู้ไม่ชั่วรู้เลวรู้ไม่เลวยังไงนะครับ พฤติกรรมของพวกคุณจะบ่งบอกจากการแสดงการกระทำของตัวพวกคุณกันเองนะครับ คนเราทุกคนเกิดมาน่ะ เขาต้องได้รับการเรียนรู้ ได้รับการศึกษา ได้รับ มอบ นะครับ สิ่งที่ ควรจะเป็นของเขาซึ่งเกิดจากการหามาจากในครอบครัวที่คนที่หาก็คือคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เขาจำเป็นจะต้องมีทุนนะครับ ในการใช้ชีวิต ในการทำงานนะครับ ดังนั้น พฤติกรรมของพวกคุณ การแสดงของพวกคุณนะครับ ลักษณะนิสัยใจคอของพวกคุณ มันจะบ่งบอก ให้ชาวโลกเขาได้เห็นนะครับว่า พวกคุณมีลักษณะนิสัยอย่างไร มีจิตใจมีใจคอ แบบใดนะครับ นะ เนี่ย มีลักษณะนิสัยที่ โหดร้ายเหี้ยมโหด หรือว่ามีลักษณะนิสัยที่ไม่โหดร้ายไม่เหี้ยมโหด นะครับ มันเกิดจากตัวคุณการแสดงของคุณนะครับ นะ อย่างเมื่อกี้ขับรถเข้ามาเนี่ยเบียดผมเนี่ยโบ๊ทมือนะ มันเป็นการยั่วยุทำให้ผมบันดาลโทสะไปมีปัญหาด้วยซึ่งเกิดจากลักษณะของเขาว่ามีฐานทางการเงินมีพลังอำนาจมากกว่านะครับ แต่คุณลองมองดูนะครับว่าการกระทำของคุณพฤติกรรมของคุณที่คุณทำเมื่อกี้และคุณดูรถที่ขับตามไปนะครับนะ นั่นแหละ คือความยุติธรรมนะครับ เราต้องปล่อย ให้เป็นไปตามกรรมนะครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้น ก็ต้องตามสนอง ผลกรรมนั้น ของแต่ละบุคคลที่กระทำขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครหลบหนีกรรมนั้นได้นะครับนะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณทำดี คุณก็จะมี กำแพง ที่แข็งแรงนะครับคอยปกป้องรอบๆตัวคุณ คุณเห็นคนอื่นทำดีนะครับคุณก็จะเป็นเหมือนกำแพงที่คอยปกป้องตัวเขาเช่นเดียวกันนะครับ นะ ถ้าคุณเป็นคนดีเหมือนกับคนที่เขาทำดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนดี ไม่ปกป้องคุ้มครองกันเองนะครับ ไม่มีใครปกป้องคุ้มครองคุณ คนชั่วคนเลวถ้าเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ คนไม่ดีเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น พวกคุณก็จะอยู่กันลำบากนะครับ ทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ทุกสาขาอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี นักวิชากฎหมายแพทย์พยาบาลตำรวจทหาร นะ ทนายความมีทั้งคนดีคนไม่ดี ประชาชนนะครับ ทุกสาขาอาชีพตั้งแต่ระดับขั้นขอทานไปจนถึงผู้บริหาร หรือเจ้าของห้างร้าน ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเห็นคนดีคุณช่วยกันปกป้องคุ้มครอง ความดีมันก็จะเพิ่มมากขึ้นความไม่ดีมันก็จะลดลง แล้วพวกคุณก็จะอยู่กันแบบมีความสุข คดีความพวกฆาตกรรมคดีความอาชญากรรม คดีความพวกอาญานะครับคดีแพ่ง ที่เป็นคดีเกี่ยวกับ การหลอกลวงการลูดทรัพย์ต่างๆหรือ การหลอกลวง เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่เราไปเช่าซื้อมาแล้วกลายเป็นหนี้แล้วเราพยายามจ่ายหนี้ชดใช้หนี้หาเงินมาชดใช้หนี้เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินแต่ถูก มิจฉาชีพ ทำการปลดทรัพย์ เรียกคืนนะทำให้เกิดความเป็นหนี้นะครับ นั่นแหละ คุณก็จะสามารถปกป้อง ความดีก็จะช่วยกันปกป้องก็จะเห็นแล้วคดีแพ่งมันก็จะไม่เกิดนะครับคดีอาญาคดี อาชญากรรมคดีฆาตกรรมมันก็จะไม่เกิดมันก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงจน ไม่เกิดคดีความอะไรเลย แล้วพวกคุณก็จะอยู่กันแบบ มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีเสียงดนตรี มีข้าวมีน้ำมีอาหารเพียงพอให้กับทุกๆคนนะครับ